ก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้พูดถึงหมีสล็อตใช่ไหมหมีที่อันตรายมากๆนะครับ ซึ่งหมีสล็อตเนี่ยมี subspecies หนึ่งนั่นคือหมีสล็อตศรีลังกาตามชื่อเลยเนาะพบในเฉพาะศรีลังกาเท่านั้น โดยหมีสล็อตศรีลังกาเนี่ยมีลักษณะมีขนาดเล็กกว่าหมีสล็อตทั่วไปนะครับ โดยมีขนที่สั้นกว่า รูปร่างที่ไม่ฟูมากนักจะมองไกลๆเนี่ยนึกว่าหมีควายหรือหมีดำนะครับ
Seen in the daytime also,
โดยมีขนสีดำหรือสีน้ำตาลเข้ม
especially when the face.
พร้อมกระจุดสีขาวที่หน้าอก ซึ่งยังคงลักษณะของหมีสล็อตอยู่ พบในป่าดิบแห้ง และป่าต่ำในศรีลังกา โดยพบเฉพาะในพื้นที่ทางตอนเหนือ และตะวันออกของเกาะเท่านั้น โดยอาหารเนี่ยก็มันเป็นสัตว์กินทั้งพืชและสัตว์เนาะ มันก็กินทุกอย่างนะครับ โดยอาหารหลักเนี่ยประกอบด้วยแมลง มด และเทอร์ไมต์รวมถึงผลไม้ถั่วและราก โดยพฤติกรรมเนี่ยมักจะหากินในเวลากลางคืน และมีความสามารถการปีนต้นไม้ได้ดีนะครับ ซึ่งก็เหมือนหมีสล็อตสายพันธุ์หลักเนาะ ถึงแม้ปกติเนี่ยมันจะไม่ได้ก้าวร้าวมาก แต่เมื่อถูกคุกคามเนี่ยมันก็แสดงท่าทางอันตรายเช่นกันนะครับ โดยมีรายงานการโจมตีของหมีสล็อตศรีลังกากับมนุษย์บ้านในบางกรณี ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเวลาที่หมีเนี่ยอยู่กับลูกมันนะครับ หรือไม่ก็ถูกคุกคามโดยมนุษย์ โดยสถานะประชากรปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าใกล้สูญพันธุ์นะครับ มีประชากรน้อยกว่าหมีสล็อตดั้งเดิม โดยมีประชากรอยู่ประมาณ 500ถึง1,000 ตัวในธรรมชาติ โดยในบางแหล่งระบุว่าอาจมีไม่ถึง 500 ตัวในบางพื้นที่ ซึ่งสาเหตุก็เหมือนเดิมคลาสสิกนะครับ ป่าไม้ถูกทำลาย ถิ่นที่อยู่หายไป ถูกมนุษย์คุกคามบ้าง ถูกล่าบ้าง บวกกับที่มาเป็นสัตว์ค่อนข้างจะดุร้ายเวลาเจอคนเนาะ จะมีการปะทะกันในหลายต่อหลายครั้งนะครับ และแน่นอนส่วนใหญ่คือหมีก็เป็นฝ่ายตายเนาะ โดยปัจจุบันเนี่ยก็มีการดำเนินการโครงการรักหลายโครงการนะครับ เพื่อช่วยป้องกันที่อยู่อาศัยของหมีสล็อตศรีลังกา และลดความขัดแย้งของมนุษย์ไปด้วยนะครับ